อุปกรณ์ในการทำปุ๋ยหมัก ในพื้นที่ เป็นการหมักปุ๋ยแบบ ง่ายๆ จากอินทรีย์วัตถุจากหญ้าจากเศษพืชในสวน อุปกรณ์ก็จะมีล้อยางนะผมใช้ล้อยางทำไมต้องใช้ล้อยางเพราะล้อยางมันหาง่ายแล้วก็ล้อยางจะเป็นตัวบังคับ นะเป็นปลอกบังคับปุ๋ยเวลาเราขึ้นเหยียบย่ำอัด มันจะได้ปริมาตรที่เยอะ มีล้อยางมีแก้มยางก็คือส่วนที่เราปาดออกจากด้านข้างของยาง แล้วก็มีผ้า พลาสติกสีดำ นะครับ การทำก็ เริ่มต้น เราก็เอาหญ้าที่เรา เราถากเมื่อกี้ นะ ถากเมื่อกี้ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปในล้อยาง ครับใส่ไปแล้วก็เหยียบมันจะมีดิน ปนด้วยก็ไม่เป็นไรเพราะว่าการหมักนั้นจะต้องมีดินเป็นส่วนประกอบ นะเศษหญ้าสัก เศษหญ้าอินทรีย์วัตถุ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดินสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นขยะเปียก ที่เราแช่มา แล้วนะแช่มาแล้วจากน้ำหมักชีวภาพ ก็ ราดไปเลย ใส่มันให้เปียกเต็มที่ ไม่มีปัญหาอะไรมันมี พลาสติกปนก็ออก หลังนั้นก็ เอาอินทรีย์วัตถุใส่เข้าไปอีก อย่างเช่นนี้เราไปตัดเครือ ฟักทองแก่แล้วทิ้งแล้วมาใส่ สวนของเราก็จะเตียนนะครับเราจะไม่รกแล้วสวนเราไม่เคยรก เพราะทุกอย่างเราเอามาทำเป็นปุ๋ยได้หมด ต้นละกอล้มมาก็สับ ต้นกล้วยล้มมาก็สับ หน่อกล้วยยิ่งดี สับสับสับอัดเข้าไป เนี่ยสุดยอดเลยเนี่ย หรือพืชสด ยิ่งถ้าใคร มีที่ดินอยู่เป็นผาน้ำ มีผักตบชวา มีผักตบชวามีจอกมีแหน ก็เอาพืชน้ำนั่นแหละมาหมัก อย่าอย่าลืมก็แล้วกันว่าต้องใส่ดินด้วยนะ ใส่ดินเป็นส่วนประกอบเพราะดินจะเป็นตัว เร่งการย่อยสลาย แล้วก็ไม่ต้องมาพลิกกลับกองไม่ต้องมาลดน้ำลดอะไรอีก ถ้าพืชสดอย่างที่กำลังย่ำกำลังเหยียบอัดนี่ สองอาทิตย์สามอาทิตย์ ไปใส่ต้นไม้ได้ แล้วก็เท ปุ๋ยใส่อีก ไอ้ตัวนี้จะเป็นกรดนะครับน้ำหมักชีวภาพจากขยะเปียกนี่เป็นกรด กรดจะทำหน้าที่ไปกัดกร่อนดินให้ปล่อยปลดปล่อยธาตุ ธาตุอาหารในดินเนี่ยมันจะมีไปหมดเลยโดยเฉพาะเหล็ก สังกะสีแมงกานีสนิกเกิลคาร์บอนโคบอลทองแดงอะไรนี่ ส่วน ซากขยะกับ ใบไม้ที่เราหมักก็ จะย่อยให้ฮิวมัส จากเศษพืชออกมา นี่ถากหญ้ามาก็จะมีดินปนอยู่แล้ว ใส่ไปเยอะเลย เดี๋ยวมันก็ยุบ ใส่ไปราดน้ำขยะไปใส่ไปราดน้ำขยะไป ราดให้ชุ่มนะให้เปียกเลยถ้าไม่เปียกไม่ได้ไม่เปียกไม่เน่าสลาย ปุ๋ยมันจะแห้งแล้วก็ใบไม้มันจะไม่ย่อย ในแกลลอนก็เป็นน้ำขยะ น้ำขยะ จะเป็นกรดเหมือนกัน ไม่ใช่น้ำธรรมดานะน้ำขยะ น้ำซาวข้าวที่แช่ ผ้าดำมันจะเป็นตัว ผ้าพลาสติกดำจะเป็นตัวบังแสง ไม่ให้แสง มาถูกปุ๋ยไอ้ถูกอินทรีย์วัตถุแล้วก็ถูกไอ้จุลินทรีย์ แล้วก็ทับด้วยแก้มยางกันลมปลิวจากนั้น ถ้าจะป้องกันไม่ให้ผ้ายางมันกรอบ ให้มันมีอายุทนนาน ก็ทับอีกที่หนึ่งด้วยดินปิดข้างบน นะจะเป็นการทำให้กองปุ๋ยไม่ร้อนจัดเวลาโดนแดดเผา แล้วก็ถนอม พลาสติกเรา นะพลาสติกเราก็จะได้ทนใช้ได้หลายรอบพลาสติกเวลาสักสองอาทิตย์สามอาทิตย์เราดึงออกแล้วเราก็เอาไปใส่ถัง ถังไว้นะครับใส่ถังไว้ มันจะได้ไม่กรอบถ้างั้นพลาสติกมันจะเปลือง พลาสติกตัดมาที่หนึ่งก็อยู่ได้สองปีสามปีถ้ารู้จักใช้ อันนี้หมักได้สามวันเนาะ สามวัน อันนี้สามวันได้ขนาดนี้นะนี่จะลองแซะให้ดู นี่หมักได้สามวันนี่ สามวันนี่นี่เชื้อเดินแล้วนี่เชื้อขาวนี่ นี่นี่จุลินทรีย์ขาวนี่เดินแล้ว นี่คือสามวันสามวันหน้าตาเป็นอย่างนี้ แต่ยังไม่ได้ที่นะต้องสักสิบวันสิบสี่วันสองอาทิตย์ อันนี้หมักมาประมาณหนึ่งเดือนแล้ว ขั้นตอนเอาไปใช้ก็คือตักไปใช้ได้เลยหรือจะปลูกพืชผักในนี้เลยก็ได้นะครับตอนนี้จะใส่ ตัวนี้ก็แล้วกัน ตัวนี้ก็คือมะเขือม่วงมะเขือยาว ข้างบนเมื่อกี้นี่มัน มันจะเอาดินทับก่อนไง อันนี้จะมีตัวด้วงแล้วเห็นไหม ถ้ามีสัตว์มาอยู่ได้แสดงว่าดิน ดินพร้อมที่ใช้งานแล้วเพราะว่ามันคลายความร้อนแล้วนะเรียกว่าดินมีชีวิตแล้วนะครับ ดินมีชีวิตแล้วก็ใช้ได้เลยก็ตัก ตักปั๊บก็ไปใส่ต้นไม้ คือถ้าดินน้ำอุดมสมบูรณ์แดดดี การดูดซึมอาหารได้ดีการสังเคราะห์แสงปรุงอาหารได้ดีปุ๊บมันจะงาม พองามปุ๊บแข็งแรงแข็งแรงปั๊บแมงไม่มากวนถึงมากวนก็ มันก็ไม่เป็นโรค สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าไม่เป็นไรแมลงมาในในป่าในที่ปลูกก็เหมือนกันในสวนก็มีแมลงก็ปล่อยมาเพราะฉะนั้นถ้า <coughs> เกษตรยั่งยืนหรือเกษตรธรรมชาติถ้าจัดการดินเป็นจัดการบริหารน้ำเป็น เรื่องโรคแมลงไม่ต้องกลัว เพราะว่าปุ๋ยเราจะใส่สองทางหนึ่งปุ๋ยบำรุงดินซึ่งเราหมักสองปุ๋ยที่ไปกับน้ำ นะปุ๋ยไปกับน้ำพืชก็จะมีเขาเรียกว่ามีขอบใบ มีขอบใบมันก็จะดูดซึม มันก็จะดูดซึมธาตุอาหารทางใบได้ด้วยออกซิเจนทางใบอะไรมันก็จะแลกสันดาปตลอด